เอาเอาคิดจากอันนี้
ครับ
พี่คริสวันนี้ธุรกิจยังไงเล่า
ไปนะ
เป็นซี
ให้ฟังหน่อย
อี โอ เลย
ใช่ครับผมก็ก่อตั้งบริษัทอาหารเสริมขึ้นมาครับชื่อบริษัทว่าโจโจครับผมเปิดกับพี่เวฟใช่ครับใช่ครับร่วมกันสองคนครับ
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำอาหารเสริมในช่วงนี้อะครับ
คือ อ่าใจจริงอยากทำอยากทำมันตั้งนานมากๆแล้วครับผมคือเราเราคิดค้นกันมาเป็นเวลาประมาณสามปีแล้วตั้งแต่เริ่มโควิดนั่นเองครับใช่เพราะจริงก็เริ่มอยากหันหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพจริงๆครับแล้วก็พอเราเริ่มหันมาใส่ใจปุ๊บเนี่ยเราเห็นผลจากสุขภาพของเราที่มันดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยครับก็เลยรู้สึกว่าอยากส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่นด้วยใช่ครับผม
แต่ของเราแหวกแนวมากเลยคือรวมผักและผลไม้มาในที่เดียวกันเป็นอาหารเสริมแบบนี้
ใช่ครับ คือถามว่าทำไมถึงเป็นโจโจเวจจี้ก็เป็นเพราะว่ามันเริ่มจากปัญหาของตัวเองคือเป็น pain point ของเราเลยที่เรารู้สึกว่าผมกินผักไม่ไหวผมกินผักไม่ได้คือพยายามอย่างมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับน่าจะต้องเป็นเหมือนเราหรือแม้กระทั่งบางคนที่ทานผักอยู่แล้วอะครับพอเราเริ่มมาศึกษาเริ่มถามผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยผักต่อวันที่เราต้องการเพื่อร่างกายที่ดีอะคนที่ทานผักก็ไม่สามารถทานได้อย่างเพียงพออยู่แล้วครับ
อ๋อ เออ
เราเลยคิดที่อยากจะแบบอ่ะมีทางลัดขึ้นมาเพื่อจะเป็นตัวช่วยสำหรับทุกๆคนแต่สิ่งหนึ่งของโจโจเวจจี้ก็คือเรายังคงรณรงค์ให้ทุกๆคนนะครับทานผักสดด้วยอยู่ดีนะครับ
อันนี้ลงทุน
พอกินแล้วมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
โหเยอะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบลำไส้ไม่ว่าจะเป็นการลดความอ้วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบขับถ่ายอะไรแบบนี้ครับมันก็จะช่วยได้มากๆเลยครับแล้วก็ครับ
รวมไว้ผักรวมผักไว้ทุกสีเลยนะคริส
ใช่ครับผักครบทุกสีเลยครับเพราะว่าพฤกษาเคมีนั่นเองครับคือครบทั้งหกสีเนี่ยมันจะช่วยให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งจริงๆมันเยอะมากๆเลยนะครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเลขมันเยอะมากและเขามีผลวิจัยรับรองอย่างชัดเจนด้วยครับ
ยืนยันว่าคนที่ไม่กินผักกินได้แน่นอน
รับรองแน่ๆครับเพราะว่าผมเองนี่แหละคือสามารถเชื่อใจผมได้เลยอะว่าผมไม่ทานผักแบบไม่ไหวอะครับเพราะฉะนั้นเราได้คิดค้นมาแล้วว่าทั้งเรื่องสีของน้ำทั้งเรื่องแล้วเราไม่ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะเราไม่ใส่สีผสมอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราพยายามเปลี่ยนสีจากการที่เราเพิ่มตัวผลิตภัณฑ์ลงไปว่าอาจจะเป็นผลไม้เป็นผักชนิดอื่นที่พอผสมแล้วเนี่ยมันไม่กลายออกมาเป็นสีเขียวให้มันดูแบบ
ให้มันดูน่ากิน
ทานไม่ไหวอ่ะให้มันดูน่ากินและเข้าถึงง่ายมากขึ้นด้วยครับผม
วัตถุดิบมาสั่งมาจากนอกเลยเป็นออร์แกนิกด้วย
ถูกต้องครับผมนำเข้าจาก ยู เอส เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนำเข้าจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
คิดค้นนานไหมครับกว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นมา
สามปีครับ
โอ้นานเหมือนกันนะ
สามปีครับคือปีแรกเนี่ยพยายามทำผักทานผักสดก่อนเพื่อที่เราอยากจะรู้ตัวเองเรา test ด้วยตัวเองก่อนว่าถ้าเราจะพยายามกินเนี่ยเราไหวไหมสุดท้ายมือผลออกมาคือคนที่ไม่ทานผักเราไม่สามารถไปบังคับเขาได้จริงๆครับเราเลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเราหาวิธีการสองปีให้หลังมาเลยคือพยายาม
ครับ
ทำผลวิจัยต่างๆเพื่อให้ออกมาเป็นเวจจี้ครับ
ลงทุนเยอะไหมครับคริส
ใช่ครับ เอ่อลงทุนเยอะไหมเหรอครับ
กับผลิตภัณฑ์
ก็ประประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งครับ
ทุ่มหน้าตักเลยไหมสำหรับ
ไม่ถึงขั้นนั้นครับไม่ถึงขั้นทุ่มหน้าตักครับใช่ครับ
อ๋อ อันนี้อันนี้เรามีหุ้นส่วนด้วยปะ
ใช่ครับมีพี่เวฟครับพี่เวฟเป็นหุ้นส่วนด้วยกันครับใช่สองคนครับไม่ได้ทำคนเดียวใช่ครับผม
อ๋อสองคน เออถ้าสองสามคนนี้
และและกระแสข่าวบอกว่าหลายสิบล้านเลยนะคิด
ครับก็อาจจะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อย่าพึ่งสิครับก็กะกะว่ากะว่าคือสิ่งเหล่านี้ครับ เราอยากให้ทุกคนป้องกันไว้ดีกว่าต้องมารักษาอย่างเช่นสมมตินะครับผมยกตัวอย่างเฉยๆอย่างเรื่องตาของคริสเนี่ย พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาครับกว่าจะรักษาได้อะมันใช้เวลาแล้วบางครั้งมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตผมเลยอยากจะรณรงค์ว่าเราป้องกันไว้ดีกว่ารักษาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะถ้ามันสามารถลดการเป็นเบาหวานลดการเป็นความดันลดการเป็นโรคมะเร็งเลยอะครับได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับผมว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่น่าจะเอามาส่งต่อให้กับทุกๆคนได้รับรู้ด้วย
คือคนไม่กินผัก
กว่า
คนไม่กินผักอย่างเรากินได้แสดงว่าคนอื่นก็กินได้ใช่ไหม
ผมเชื่อว่ามันต้องเข้าถึงง่ายมากๆเพราะผมพยายามทำให้ตัวเองอ่ะเข้าถึงให้ได้ก่อนพอเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเข้าถึงง่ายมากสำหรับเราผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเข้าถึงได้เหมือนกันครับ
ที่ถ้าเกิดใครอยากซื้ออะไรอย่างงี้ต้องไปซื้อหรือสั่งทางไหนแต่เพราะอันนี้เป็นเปิดตัวใน
ไหนมีตัวแทน
ตอนนี้เปิดเว็บเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า Instagram ครับผม jojo dot co นะครับยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ
จะมีตัวแทนอะไรจัดจำหน่ายยังไงอะคิดสำหรับแทนแทนกัน
จริงๆแล้วเราเราเรียกเขาว่าเป็นอ่าจริงๆมันก็คือตัวแทนนั่นแหละแต่ว่าเราให้เขาเรียกเขาว่าเป็น JoJo Family นะครับ
อ่า
คือเราจะไม่เปิดรับ เยอะไปหมดเราจะไม่เปิดร้อยคนหรืออะไรแบบนั้นเราต้องการเพียงแค่ยี่สิบท่านเท่านั้นที่จะมาอยู่ใกล้ชิดและทำงานกับพวกเราแล้วเราก็จะมีการเปิดสัมมนาสอนให้ทุกๆคนนะครับรู้ถึงวิธีการทำ Network Marketing ด้วยคืออย่างน้อยคุณได้รับความรู้ด้วยครับแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆไปส่งต่อให้กับทุกๆคนด้วยครับ
ที่เห็นว่าทางเรื่องตาเราก็มีส่วน
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าตา
เข้าตาเรื่องเข้าประเด็นเลย
เออมันมันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของว่าก่อนหน้านี้นอน
เริ่มต้นเริ่มต้นจากอะไรพี่กิ๊ฟ
เออตาที่มีปัญหา
นอนไม่หลับ
เริ่มต้นจาก การใช้สายตาผิดวิธีมากจนเกินไป
ติดโทรศัพท์
ติดโทรศัพท์ติดการแบบคือผมชอบเล่นเกมด้วยเล่น อาร์ โอ วี ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ชอบเล่นในไฟที่มันไม่ถูกต้องด้วยไม่ไม่สว่างพอหรือว่าระยะห่างระหว่างทีวีกับโซฟามันใกล้มากเลยเพราะผมชอบดูแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกกับว่าคือการทำงานของเรามันเจอแสงไฟทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเกิดตาแห้งขึ้นแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ดูแลมันคืนอ่ะผมไม่เคยหยอดตาเลยจนมันแห้งมากๆจนเวลาที่เรากระพริบตาครับพอตามันแห้งมากๆเปลือกตามันไปขูด
อืม
จนตาขาวผมเป็นแผลใช่ครับก็เลยเกิดการอักเสบขึ้นตอนนี้รักษามาเดือนนึงแล้ว
ก็เลย
อืม
ก็ยังแบบบางวันก็ดีบางวันก็อยู่ๆก็แสบขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้ครับใช่ครับแล้วก็มีหลายๆท่านคือเราไปรักษาที่โรงพยาบาลที่เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องตาเลย คนไข้ที่ไปอะครับ เป็นโรคเดียวกันกับผมเยอะมากผมรู้สึกว่าโอเคสิ่งเหล่านี้ผมไม่อยากให้ทุกคนมานั่งรักษาเราป้องกันไว้ก่อนที่จะมารักษาดีกว่านะครับ
มันอันตรายขนาดไหนที่ที่เกิดเกิดปัญหา
พี่คิดเออคุณหมอว่ายังไงบ้างอ่ะที่บอกว่าอาการเรามันเป็นขั้นไหน
คุณหมอบอกว่าตาขาวผมมีแผลเยอะมากเป็นแผลริ้วๆเหมือนเส้นผมแบบขีดๆๆเพราะมันเกิดจากเปลือกตาขูดแล้วมันทำให้บางครั้งผมนอนเนี่ยมันปลุกผมขึ้นมาเพราะมันแห้งจนแสบมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมนอนไม่ได้ผมนอนไม่ได้มาประมาณเจ็ดคืนติดเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ active มากๆมันรุนแรงมากๆตาบวมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันส่งผลกระทบต่องานจริงๆอะไรเงี้ย
ณตอนนั้นที่นอนไม่ได้เจ็ดวันนี่คือแบบว่าหลับไม่สนิทเลยเหรอครับหรือว่า
มัน
หลับไม่ได้เลยครับ
มันเจ็บหรือยังไง
คือ โอ้โฮ
คือไม่ใช่ว่าหลับไม่สนิทนะครับมันนอนไม่ได้เลยครับคือมันปลุกเราแล้วก็บางครั้งผมต้องไปโรงพยาบาลตอนตีสามบางครั้งต้องไปโรงพยาบาลตอนตีห้ากว่าจะนอนได้ได้รับยาชามาอะไรอย่างเงี้ยครับนอนตอนเจ็ดโมงตอนแปดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราต้องไปทำงานต่อเนี่ยมันส่งผลกระทบจริงๆครับ
ตอนนี้หมอรักษายังไงคะต้องกินยาหรือหยอดหรือยังไงต้องมี
วิธีการรักษาอะไร
คือพูดจริงๆว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องทำได้แค่หยอดตาเท่านั้นเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้ด้วยอ่ะก็มีผลทำให้มันรุนแรงขึ้นนะเพราะว่ามันจะมีต่อมน้ำตาตัวหนึ่งครับมันอยู่บนหัวตาอันนี้คุณหมอบอกนะครับมันต่อมน้ำตาตัวนี้มันไม่ได้ผลิตน้ำตาที่เวลาเราร้องไห้แล้วออกมาเป็นน้ำใสๆอ่ะมันเป็นผลิตน้ำตาเหนียวๆอีกประเภทหนึ่งที่มันจะทำให้ตาเราอ่ะชุ่มชื้นตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเรามีอ่าเราเป็นภูมิแพ้ปุ๊บเรามีไขมันที่เวลาเราล้างตาแล้วล้างไม่สะอาดอีกมันก็เข้าไปอุดตันมากๆจนน้ำตาตัวเนี้ยมันไม่ออกมาพอมันไม่ออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับตาแห้งง่ายมากตอนนี้คุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าผมเป็นโรคตาแห้ง
ตัวช่วย
มันจะส่งผลถึงขั้นแบบว่าสูญเสียการ
อันตรายเป็นถึงขนาดไหนเออ
มองเห็นหรืออะไรอย่างนี้ไหมคิด
ถ้าเราไม่ดูแลมันกระจกตาทะลุได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำตอนนี้เหมือนผมมีโรคประจำตัวเลยอ่ะก็คือเราต้องพกยาหยอดตาติดตัวไว้ตลอดแห้งปุ๊บหยอดหยอดหยอดแห้งปุ๊บหยอดหยอดหยอดไปตลอดเลยครับ
ของคลินิกถือว่าอยู่ในเลเวลไหน
ของผมเลเวล ช่วงที่เพิ่งเกิดขึ้นอ่ะคุณหมอบอกว่ามันรุนแรงมากเพราะว่าขนาดว่าผมวัดความดันตาครับเวลาที่ไปเขาจะตรวจความดันตาด้วยความดันตาก็สูงอีกแล้วก็พอส่องกล้องเข้ามาครับคือคุณหมอเขาจะหยดสีพอหยดปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่าเป็นแผลตรงไหนบ้าง เชื่อไหมว่าแม้แต่จะลืมตาเพื่อให้กล้องส่องเข้าไปผมยังลืมตาไม่ขึ้นเลยครับตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
คือทำให้การถ่ายภาพเขาจะมีกล้องในการถ่ายภาพออกมาถ่ายไม่ติดเลยนะครับเพราะผมลืมตาไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันรุนแรงมากในช่วงที่มันเป็นขึ้นมาครับ
ตอนนี้ที่ใส่แว่นก็คือเพื่อ
กันแสง
กันแสง
คือ
กัน
ด้วย
เราก็กลัวไปเลยอะครับมันทำให้เราแบบ panic ไปเลยว่าแบบเดี๋ยวโดนมากๆคืนนี้จะนอนได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือก็ไม่อยากให้แบบไม่ไม่อยากให้เกิดการปลุกผมตอนกลางคืนอีกแล้ว
อันนี้ที่ใส่แว่นคือไม่ได้เท่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ได้เอาลุกไม่ได้เอาเท่เลยฮะผมเป็นห่วงตามากคือตอนเนี้ย คือจริงๆคุณหมอบอกว่าให้เราพักสองอาทิตย์รับรองว่าหายแน่แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปิดกล้องพอดีครับแล้วก็ถ่ายรายการ
อ่า อ่า
Golden Song ด้วยคือเราไม่สามารถพักได้จริงๆครับ
อ่า
แล้ว
ก็เลยต้องพยายาม save เท่าที่ save ได้ไปก่อน
แล้วถ่ายละครล่ะครับมันไม่กระทบเหรอหรือว่า
ต้องต้องปรับ ยังไง
ก็สามารถถอดแว่นได้
ต้องถอดเท่านั้นครับคือถ่ายละครก็จะใส่แว่นไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็จะมีบางครั้งที่พอตกเย็นปุ๊บมัน
อ๋อ
error แล้วเพราะว่ามันโดนไฟเข้ามาเยอะมากๆสิ่งที่ทำได้มากที่สุดก็คือหยอดตาแล้วก็ประคบร้อน
ครับ
ประคบร้อนเพื่อลดบวมหยอดตาเพื่อให้มันไม่แห้งแต่ถามว่ามันหายขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยครับมันก็ยังแสบอยู่ดีครับ
คิดคิดพักงานแล้วเพื่อจะแบบรักษาให้หายสนิทก่อนแล้วค่อยมาเริ่มต้นทำงานใหม่บ้างไหม
แต่
คือถ้ามันเป็นก่อนหน้านี้
ก็พักมา
ผมก็จะขอพักแต่ว่าทีเนี้ยมันเป็นงานที่เป็นงานถ่ายทำที่มันจะกระทบคนอื่นเยอะมากเป็นร้อยชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาวางแผนกันมานานมากๆแล้ว ก็คงจะต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดและทำงานต่อไปครับ
ตอน
แต่หมอ
จริงๆ
นี้เปลี่ยน
บอกว่าหายขาด
จริงๆสายตาเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสายตาใช่ไหมที่ที่ตา
คือคำว่าหายขาดที่บอกคือแผลที่มันเป็นอยู่อะครับมันอาจจะหายได้ถ้าเกิดว่าเราดูแลมันอย่างดีภายในสองอาทิตย์แต่โรคตาแห้งของผมเนี่ยไม่หายแล้วหลังจากนี้ผมคงต้องเป็นตาแห้งไปเรื่อยๆ
อ๋อ ก็คือต้องหยอดตาแล้วก็ดูแลอย่างที่คริสเคยบอกว่าทำการรักษาที่หมอบอก
ใช่ครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีแผลแล้วแล้วตาแห้งอ่ะอย่างน้อยหยอดแล้วเราใช้ชีวิตได้ครับเรานอนได้เราไม่เจ็บตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอไปหาหมอแล้วตอนนี้มันหลับลงค่อนข้างเยอะกว่าเก่าไหมคริส
ตอนนี้ต้อง
หลับลงเลยครับคือเราก็ดูแลตามที่หมอบอกเลยแต่ว่าบางวันที่มันโดนหนักๆแสงไฟหนักๆทำงานตลอดทั้งวันหนักๆบางทีมันก็ปลุกผมอยู่นะครับ
อ๋อ
เลิกเล่นเกมเลิกเล่นโทรศัพท์บ้าง
ใช่ครับ โอ้เลิกเลยครับ
จริงเหรอ
ตอนนี้คือเลิกเลยแล้วก็ทีวีที่บ้านไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่เป็นตั้งแต่เกือบเดือนแล้วอะครับ ใช่ครับ
เรียกว่าต้องแบบหักดิบหักดิบไปเลย
กลัว ใช่หักดิบเลยครับต้องหักดิบเลย
เพราะเพราะว่าดวงตามันสำคัญด้วย
ใช่ครับดวงตาสำคัญมากๆครับไม่อยากให้แบบ ไม่อยากให้มาเป็นกันเลยอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองอย่าใช้สายตาแบบผิดวิธีขนาดนั้นอะไรเงี้ย
รู้สึกไหมว่าตัวเองอายุน้อยแต่อะไรพังเร็ว
โอ้โหรู้สึกว่า
ใช่ใช่
รู้สึกว่าปีปีนี้เป็นปีที่เราแบบถูกร่างกายเอาคืนหนักมากไม่เคยไปโรงพยาบาลแบบเจ็ดวันติดอ่ะ
โดนหลัก
เออ
ไม่เคยทำเป็นขนาดนั้นเลยครับ
ชงวะเนี่ยไปชงไหม
จริงๆอ่ะปีกุลเขาชงปีนี้นะ
เออ
คือคุณพ่อก็พาผมไปแก้ชง <laughs> ใช่แก้ชงเรียบร้อยครับผม
หรือว่าส่งท้ายส่งท้ายป
ส่งท้ายปีก็อ่ะขอให้ปีหน้า
ี เออ
เรื่องสุขภาพไม่เคยไปใส่ใจมันเลยอะครับจนตอนนี้ผมมาใส่ใส่ใจแล้ว
หมดค่ารักษาไปเยอะไหมคะเกี่ยวกับเรื่องตา
แล้ว
โชคดีว่าที่ทำประกันไว้นะครับก็เลยแบบว่าโอเคก็ไม่ได้เจ็บตัวเท่าไหร่
คิดแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เบรกงานใช่ไหม
ไม่ได้เบรกเลยครับ
ก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่ต่อไปครับใช่ครับ
อ่ะ
มันมาเป็นช่วงเปิดกล้องพอดีมันเบรกไม่ได้จริงๆครับใช่ครับ
เออมันจังหวะพอดี
อย่างตอนนี้เวลาไปงานหรืออีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมีข้อจำกัดไหมว่าเออไม่ขอควันไม่ขอแบบอะไร
เออ
อ๋อไม่ไม่เลยครับ
ไม่ถึงขนาดนั้น
คือถ้าวันไหนเรารู้สึกแสบตาก่อนไปงานเราจะรีบบอกเขาว่าอ่ะอันนี้เราพอจะใส่แว่นได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับแต่ถ้างานไหนไม่ได้จริงๆอ่ะสุดท้ายเราก็ยังคงต้องเน้นแบบมียาหยอดหยอดตาติดตัวเลยแล้วตึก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 หยอดตลอดแล้วทำงานต่อครับ
อ่า พกเลย คือตอนนี้สิ่งที่ติดตัวคือไม่ใช่โทรศัพท์แต่เป็นยาหยอด
คือจะ
เป็นยาหยอดตาถูกต้องครับ ใช่ครับผม
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่เขาเป็นห่วง
อ่ะง่าย
เขาเป็นห่วง
หน่อยหลายคนแบบ
ครับผมจริงๆแล้วอ่ะสำหรับแฟนๆนะผมดูพฤติกรรมแฟนๆผมแล้วนะ
ทำไม
ผมเป็นห่วงเขามากกว่า
ไม่ต่าง
อ๋อเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเหมือนเรา
ใช่ครับ เพราะว่าแฟนๆเวลาเขาติดตามเราหรือว่าเขาชื่นชอบใครเขาก็จะดูโทรศัพท์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งก็รอดูทั้งคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ทุกๆคนก็ ดูแลสายตากันดีๆนะครับคือคุณหมอบอกคิดว่าเมื่อก่อนน่ะคนที่เป็นโรคเนี้ยมีแต่คนที่แบบ อาอายุเริ่มเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกๆวันนี้แค่อายุยี่สิบก็มีคนเป็นแล้วนะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นมันทำให้มัน โรคมันใกล้ตัวขึ้นแล้วครับโรคนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมส่วนตัวผมเองจะดูแลตัวเองให้ดีครับขอบคุณมากๆ
อ่ะเราก็มีตัวช่วยดีๆเพราะมันก็จะทำให้หายตาเจ็บได้คือ
เข้าประเด็น
อ่า
หายหายตาเจ็บอาจจะยังไม่ใช่โจโจเวจี้
อ่า
เออแต่มันช่วยได้
แต่ว่าอย่างน้อยมันช่วยได้เพื่อร่างกายที่ดีระบบภูมิคุ้มกันก็มีครับผม
จริงๆ
เออ
ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นอ่าธุรกิจร้อยล้านเอ้ยร้อยหลายอย่างเหมือนกันนะ
ก็ทำไว้หลายๆอย่างใช่ครับใช้วิธีการ
ทำธุรกิจหลายอย่าง
จะจะเข้าแฟนมีตญี่ปุ่น
มีไข่ในตะกร้าหลายๆใบใช่ครับเผื่อครับผม
จบนะ
ไม่ไม่เสร็จแล้วเอาต่อเลย
อ่ะ
ไม่ใช่จะจะถามประเด็นแฟนมีตที่ญี่ปุ่นนิดนึงเป็นไงบ้าง
ไป
สนุกดีครับใช่ครับก็เดี๋ยวมันกำลังจะเกิดขึ้นแแล้วด้วยกับแฟนมีตที่ญี่ปุ่นกับพี่สิงห์
เออ เออ อ่าฮะ
ใช่ครับก็อาจจะเป็นแฟนมีตครั้งสุดท้ายของพี่สิงห์
เฮ้ย
เออเออทำไมเออทำไมมีหลาย
แล้ว
อ่ะเคลียร์เคลียร์ก่อนสิที่เขาบอกว่าเราจะไม่ขึ้นคอนเสิร์ตกันแล้วอะไรยังไง
คนบอกว่าหลัง เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราได้ทำการ เรียบเรียงและบอกเล่าไปแล้วว่า
เออ
มันอาจจะเป็นถึงเวลาที่เราเดินทางกันมานานมากจริงๆนะครับสำหรับคริสสิงห์คือเจ็ดปีแล้วก่อนที่เราจะถูกบรรจุลงในแกรมมี่อีกก็เกือบสิบปีนะครับทั้งหมดนั้นอะไรเงี้ยครับเท่ากับว่าเราเดินทางกันมานานมากๆแล้วมันถึงช่วงเวลาแล้วอ่ะที่ทุกคนจะได้ออกไปในทิศทางของตัวเองอะไรเงี้ยครับพี่สิงห์เขาก็มีเส้นทางของเขาเราเองก็มีเส้นทางของเราเราที่เราต้องไปต่อเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ก็ต่างคนต่างไปตามเติบโตของตัวเองตามเส้นทางของตัวเอง
ถูกต้องครับถูกต้องครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
เออ
ไม่ได้แยกทางกันเพราะโกรธเพราะทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับผมรู้สึกว่าคริสสิงห์เป็น
อ่า
partner ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดครับ
แต่หลายคนอาจจะเป็นห่วง
ทำไมคิดถึงเลือกไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งสุดท้าย
เอ่อ
ทำไมแล้วคนที่ไทยอะไรอย่าง
เออทำไมเออ
จริงๆแล้วที่ไทยก็มีคอนเสิร์ต แอล แอล ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปแล้วเราก็ได้ได้ผมว่า
เออ
ได้พูดไปแล้ว
มันเต็มมันเต็มที่มากๆแล้วนะกับคอนเสิร์ตที่ไทยใช่ครับแล้วก็ จริงแฟนคลับญี่ปุ่นนะเราก็บอกพวกเขาไว้ว่าเราจะไปหลายครั้งแล้วแล้วมันเจอโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บวกกับโซตัสเนี่ยเพิ่งไปฉาย
อ่า
คือเป็นประเทศหลังสุดเลยที่เราไปฉายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะถ้างั้นเรา
ขอจับมือ
เจอกันที่ญี่ปุ่นน่าจะดีที่สุดครับ
แฟนแฟนคลับไทยอาจจะบอกว่าทำไมไม่ขอที่ไทยสักครั้งหนึ่งเป็นการอำลาเวทีกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ติดนะ
อืม
จริงๆผมไม่เคยติดเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันคงเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยเรื่องของเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับว่ามันชนกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้พี่สิงห์เองเขาก็รับงานของเขาด้วยใช่ครับ
อ่า
ก็ต้องติดตามเนาะ
เสียดาย
ติดตามกันต่อไปครับใช่ครับผม
ใจหายไหมคิดถึงถามใจหายเลยในระยะเวลาที่เราทำงานด้วยกันควบคู่คู่คู่กันมาตลอดเวลา
จริงๆก็ใจหายมานานแล้วนะ <laughs> ใจหายมาสักพักแล้วเพราะว่าเราโซตัสแค่เรื่องเดียวจริงๆนะทุกคนโซตัสกับโซตัสเอสแค่นั้นเลย
เออ เออแล้วก็ยาวมาก
คือทำให้เราแจ้งเกิด
ใช่ครับผมใช่ครับผมก็คงเป็นสิ่งที่คงเป็น memory ที่อยู่กับเราไปตลอดอยู่แล้วล่ะครับ
โอเคครับ
นะครับขอบคุณมาก
งั้นก็ฝากฝากนี่ที
ครับผมก็ขอฝากโจโจเวจจี้ไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดขึ้นมาจากปัญหาของตัวเราเองแล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนต้องพบปัญหาอย่างเราอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เชื่อว่าเป็นเป็นสิ่งดีๆครับป้องกันไว้ดีกว่ามารักษาทีหลังนะครับฝากโจโจเวจจี้ไว้ด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับ